ถือเป็นอีกหนึ่งเทศกาลงานบุญแห่งปีที่หลายคนรอคอยนะคะสำหรับประเพณีงานเจเยาวราช 2568 ที่ในปีนี้นะคะมาพร้อมกับแนวคิดความสัมพันธ์ที่ดี 50 ปีไทยจีน พร้อมโชว์เมนูจำลองนะคะสัมพันธ์ผัดหมี่ 50 ปีไทยจีน จากเชฟโรงแรมแกรนด์ไชน่าแบงคอกเยาวราช ที่พร้อมปรุงสดบนกระทะใหญ่นะคะในพิธีเปิดงานในวันอังคารที่ 21 ตุลาคมศกนี้ ณ บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติ 6 รอบพระชนมพรรษาถนนเยาวราชอีกทั้งยังจะได้ตะการตานะคะกับขบวนรถบุปผชาติองค์สมมุติพระโพธิสัตว์กวนอิม ขบวนสิงโตมังกร ขบวนพาเหรดจากผู้สนับสนุน และกิจกรรมมากมายนะคะได้อิ่มบุญอิ่มท้องอิ่มใจกับร้านค้าอาหารเจรสเลิศเต็มสองฟากฝั่งถนนเยาวราช ตลอดการจัดงาน 10 วัน 10 คืน ตั้งแต่วันที่ 20-29 ตุลาคม โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ 9 ตุลาคมที่ผ่านมานำโดยคุณประสิทธิ์องค์วัฒนานะคะประธานจัดงานประเพณีงานเจเยาวราช 2568 และประธานสภาวัฒนธรรมเขตสัมพันธวงศ์เข้าร่วมงาน พร้อมเผยถึงรูปแบบของการจัดงานในปีนี้ ที่จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ คืองานด้านพิธีกรรม และงานด้านพิธีการนั่นเองค่ะ
ครับก็เรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับงานประเพณีงานเจเยาวราชที่จัดโดยทางสำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นะครับในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับก็อันนี้เป็นการส่งเสริมในเรื่องตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับในเรื่องของส่งเสริมในเรื่องของด้านเศรษฐกิจนะครับในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ในเรื่องของการอนุรักษ์ประเพณีศิลปวัฒนธรรมของกรุงเทพมหานครนะครับนี้ผมก็ชื่นชมแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมจัดงานทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์นะครับท่านธนาเดชจันแก้วนะครับท่านประธานจัดงานนะครับท่านประสิทธิ์องค์วัฒนานะครับแล้วก็ท่านทุกภาคส่วนโดยเฉพาะทางสถานีตำรวจนครบาลในพื้นที่นะครับทางกองบังคับการตำรวจนครบาล 6โดยทางท่านรองผู้บังคับการนะครับแล้วก็โดยเฉพาะผู้ใหญ่ในพื้นที่นะครับท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครท่านพินิจกาญจนสุศักดิ์นะครับที่ร่วมกันนะครับในการจัดงานเจเยาวราชซึ่งเป็นประเพณีที่สำคัญของ ชุมชนชาวเชื้อสายจีนในพื้นที่เขตสัมพันธวงศ์นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของเทศกาลที่เราจะต้อง มีการ เป็นเทศกาลผมว่าที่เรียกว่าสร้างอัตลักษณ์ในเรื่องของสตรีทฟู้ดของเยาวราชของสัมพันธวงศ์เนี่ยให้มัน ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็ให้มัน ปรากฏต่อสื่อต่อสายตาของนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นคนไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ ก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องนะครับที่ได้ยินสื่อประชาสัมพันธ์นี้นะครับ ทั้งพี่น้องชาวไทยนะครับ แล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับ ก็มาเชิญมาร่วมงานนะครับเจเยาวราชที่จะจัดขึ้นในเร็วๆวันนี้นะครับ แล้วก็ทุกภาคส่วนนะครับ เรามีส่วนร่วมกรุงเทพนครก็ต้องสนับสนุนภารกิจอันนี้และถือเป็นนโยบายที่สำคัญของกรุงเทพนครนะครับ ที่เราจะช่วยกันผลักดันส่งเสริม ไม่ว่าจะเป็นมิติในเรื่องของเศรษฐกิจท่องเที่ยวศิลปวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ก็ขอบคุณทุกภาคส่วนอีกครั้งหนึ่งครับ ก็เดี๋ยวคงให้ทางผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับนำเสนอในรายละเอียดต่างๆนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วแน่นอนครับ เพราะว่าปีนี้เราจัดเต็มทุกสิ่งทุกอย่าง มีแต่เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ปีที่แล้วก็นับว่าใหญ่แล้วนะฮะ ปีนี้ใหญ่กว่าเดิมนะฮะปีนี้ผมคาดว่า จะมีร้านอาหารเจฝีมือดีนะฮะมาโชว์หลายร้านทีเดียว ไม่ว่า พ่อครัวกระทะเหล็กอะไรพวกนี้มาเข้าคิวกันครับปีที่แล้วเข้าคิวปีนี้เราจัดให้ดี แล้วก็มีอาหารเจอยากจะเชิญชวนนะฮะมาให้มาลิ้มลองกันรสชาติเจปกติ เยาวราชนี่ก็ชื่อเสียงดีอยู่แล้วนะฮะยิ่งสตรีทฟู้ดของเราสตรีทฟู้ดนี่ก็ขายเจนะฮะแล้วก็เรามีเสริมตรงนี้งานเจเข้าไปอีก แล้วก็เอาร้านอาหารที่ชาวบ้านฝีมือดีนะฮะมาเปิดมาทำ อร่อยครับ อยากจะเชิญชวนให้ทุกคนนะฮะมาลองลิ้มชิมรสกันดูครับ
สำนักงานเขตสัมพันธวงศ์นะครับ ก็ขอยืนยันนะครับว่าอาหารเจทุกร้านนะครับ มีมาตรฐานนะครับ โดยสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครนั้นได้กำหนดไว้นะครับ ก็ รับรองเลยครับว่าอาหารเจที่เยาวราชนั้น <coughs> น่าลิ้มลองที่สุด แล้วก็ คิดว่าอร่อยที่สุดใน กรุงเทพมหานครนะครับ ก็ยังไงก็ขอเชิญชวนนะครับ ทั้งสายบุญนะครับ สายมูนะครับ สายกินนะครับ ร่วมงานเจเยาวราชนะในวันที่ 21 ตุลาคมนี้ ทั่วกันครับ ขอบคุณครับ
ครับสำหรับกองบังคับการตำรวจนครบาล6นะครับเราได้สนธิกำลังในส่วนของสถานีตำรวจนครบาลพระประชัยนะครับ สถานีตำรวจนครบาล2นะครับแล้วก็สถานีตำรวจนครบาลจักรวรรดินะครับในการจัดกำลังดูแลรักษาความปลอดภัยในพื้นที่นะครับในการจัดงานครับแล้วก็อำนวยความสะดวกการจราจรสำหรับประชาชนที่จะมาร่วมงานนะครับแนะนำให้ใช้รถไฟฟ้าใต้ดินนะครับสามารถที่จะขึ้นที่สถานีวัดมังกรหรือที่หัวลำโพงได้นะครับจากนั้นเดินเท้ามาร่วมงานครับ โดยในวันที่ 21 นะครับจะมีการปิดการจราจรในช่วงเวลา 4 โมงเย็น นะครับถึง 4 ทุ่มนะครับมีการจัดงานแล้วก็จะมีขบวนแห่ บุพชาติต่างๆนะครับซึ่งเราจะจัดกำลังดูแลอย่างเต็มที่ครับขอให้มั่นใจในเรื่องความปลอดภัยและก็อำนวยความจราจรครับขอบคุณครับ
ปีนี้ไฮไลท์ของปีนี้ก็คือสัมพันธ์ไทยจีน 50 ปีนะฮะเรามีผัดหมี่นะฮะ 1,550 จานนะฮะแจกจ่ายในวันที่ 21 นะฮะ เป็น เชฟจากแกรนด์ไชน่านะฮะแล้วก็ ทุกๆคืนนะฮะ10 คืนนะฮะเราจะมีโรงทานนะแจกอาหารฟรีทุกคืนครับ ก็เป็นพันจานนะทุกคืนเลยนะฮะซึ่ง คนก็จะมาทานอาหารเจจากฝีมือชาวบ้านเนี่ยแล้วเราทำกันเองมีอาหารคาวหวานเยอะแยะ มีพิธีเวียนธูปศักดิ์สิทธิ์นะฮะมีการสวดมนต์เปิดมนต์ของทางเจกิวังหุกโจ้ซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ขอเชิญชวนนะฮะ มา พาลูกพาหลานพาอะไรมาพาน้องเนิง มากราบไหว้มาที่เดียว ได้ถึง 22 ศาลเจ้าทั่วเยาวราชเลยนะฮะครับซึ่งเราไม่ต้องเหนื่อยไปลงเจต่างๆนะฮะเรามาที่เดียวแล้วก็ ทำให้ เป็นสิริมงคลนะฮะเราการถือศีลกินผักนะฮะเป็นสิ่งที่ดีรักษาไว้เพื่อสุขภาพของเรานะฮะในองค์รวมครับก็ขอเชิญชวนนะฮะให้มากินเจ ในปีนี้ 2568 นะฮะซึ่งเราจัดงาน 10 วัน 10 คืนนะฮะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่กว่าปีที่แล้วอย่างแน่นอนนะฮะมีหล่อโกสิงโตมังกรเยอะแยะเลยแล้วก็มีการแห่ถึง4 วันนะฮะ การงานแห่นี่สนุกนะฮะแล้วก็ มันตื่นตาตื่นใจนะฮะสิงโตมังกรแล้วก็ เยาวราชคนต่างชาติก็ เผลอๆมาเดินร่วมด้วย บางปีคนไต้หวันมาเป็น 2-3 คันรถมาร่วมกับเรานะฮะ เป็นสิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะฮะซึ่งทำให้ธุรกิจเยาวราชและของประเทศไทยเนี่ย ธุรกิจดีขึ้นนะฮะเจริญรุ่งเรืองทุกคนก็มีความสุข แล้วก็ได้บุญได้กุศลนะฮะขอเชิญชวนครับไม่ว่า คนไทยเชื้อสายจีนหรือคนไทยล้วนๆก็ขอเชิญชวนฮะมาทานเจที่เยาวราชนะฮะขอบคุณครับ